พระเอกฟิล์มแล้วก็พระเอกฟิล์ม
เขาวางไว้บนตู้ลำโพงอ่ะ
ใคร
เขาวางไว้บน
โอ้ยพระเอกตามหา เข็มขัดเข็มขัดวางไว้ฮะเออ
ซื้อใหม่หรอ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ก็
เออเออ
ไปเทสก็จะเอาออกให้ก็ได้นะ
รู้สึกยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล
เหงื่อแตกมากเลยครับ สนุกมาก
อืม พรุ่งนี้เจอกันอีกหนึ่งวัน
เรามากับเรามากับฝนความชุ่มฉ่ำ
เออ
ถึงถึงข้างหน้าจะเละจะเปียกขนาดไหนแต่คนก็มาเยอะมาก
โอเค
ก็สู้ชีวิต ดังนั้นพรุ่งนี้ต้องมาอีก
เออมาอีกหมายถึงใครฝนเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ หมายถึงฝนมาอีกเหรอ
หมายถึงมาชม
อ๋อหมายถึงมาส้มอ๋อเหรอ นึกว่าหมายถึงฝนมาอีก
เอามาทำไมล่ะคุณ
อ๋อ เอ๊ะ เมโยโกะศรีสะเกษนะคะ กระเทยไม่เคยเป็นโรคเอดส์เป็นแต่ที่บาคาร่า พี่แป้งนันทิดานะครับแล้วก็พี่จินนี่นะครับ ด่าหน่อย บรรยากาศคนนะตอนนี้นะครับทุกท่าน